สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูแปลงนาหลังบ้านผมเนาะ ก็แปลงนานี้ก็ อายุ 45 วันแล้วนะครับ ลักษณะข้าวก็ อยู่ในลักษณะที่ จะบอกว่าเป็นข้าวอายุสั้นที่ต้องระมัดระวังเรื่องหนอนกอเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับเพราะอยู่ในลักษณะข้าวกำลังจะเริ่ม เดินกอเต็มที่นะครับ แล้วก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าเดินกอนะครับ หนอนกอก็ต้องรุนแรงอยู่แล้วในลักษณะข้าวแบบนี้นะครับ ลักษณะข้าวแปลงนี้ก็หว่านปุ๋ยรับท้องรอบ3ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ฉีดยาหนอนป้องกันหนอนกอนะครับ เชื้อราแล้วก็ไวรัสเพี้ย เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ลักษณะน้ำก็อยู่ในลักษณะ น้ำเฉาะแฉะนะครับ ไม่ได้เยอะเกินไปก็คือลักษณะ น้ำประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณโคนต้นอย่างนี้นะครับ นี่น้ำก็ไม่ได้ เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกท่านระมัดระวังที่สุด นะครับ ท่านเห็นนี่นะครับ นี่นะครับแมลงหวี่ที่บินนะครับ นี่นะครับ แมงหวี่ก็คือ เขาเรียกไรขาวหรือว่าหวี่ขาวตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งทำให้ข้าวเราเนี่ยไม่เขียว นะครับ แล้วก็เกิดปัญหาใบส้ม จากใบส้มมาผสมลงกับราสนิมตัวนี้ นี่แหละครับราสนิมตัวนี้เห็นไหมครับว่าราสนิมตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีอันตรายต่อข้าวก็จริง แต่ถ้าคุณปล่อยละเลยไว้ข้าวจะไม่กินปุ๋ยเลย ข้าวจะนิ่ง เมื่อมันนิ่งไปสักระยะหนึ่ง มันก็จะเริ่มสลัดใบเขียวขึ้นมาสวย หลังจากนี้แหละครับ หลังจากสลัดใบเขียวสวยแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ต่อไปก็คือ ข้าวจะเริ่ม ออกรวงมาเป็นขี้รีบนะครับ แล้วก็ออกรวงมา ไม่สามารถที่จะสร้างเม็ดแป้งนะครับ หรือที่เราพูดในภาษาง่ายๆก็คือ ข้าวไม่ได้ผลผลิตดีในฤดูหนาวก็เกิดจากตัวนี้แหละครับ ส่วนข้าวลักษณะดังกล่าวที่ว่ามันไม่ค่อยงาม มันไม่ค่อยพุ่ง มันไม่ค่อยสูง มันก็เกิดจากไรขาวหรือว่าแมลงหวี่ขาว ไอ้ที่ผม แนะนำให้ทุกท่านเอามือไปกวาดข้าวดูแหละครับ ว่า มีแมลงหวี่ตัวเล็กๆบินไหมถ้าบินก็นั่นแหละครับ เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ข้าวพวกท่านเนี่ย มันไม่เจริญเติบโตหรือว่ามันเหลืองแล้วก็แก่นนะครับ แล้วผลสรุปสุดท้ายแล้วไอ้โรคตัวเนี้ย มันก็จะทำให้ข้าวท่านนั้นเหลืองนะครับ เหลืองแบบเหลืองทั้งทุ่งเลยไม่ยอมเขียว ใส่ปุ๋ยก็ไม่ยอมเขียว บางคนก็ไม่เข้าใจว่าไอ้แมลงไรตัวเนี้ยหรือว่าหวี่ขาวตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย แหละไอ้ตัวเนี้ยเลยครับนี่ ไม่เห็นเนาะ นี่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับไอตัวขาวๆเล็กๆตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยไอตัวขาวๆเล็กๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ย นี่แหละครับตัวมันนิดเดียวนะครับเล็กมาก นี่แหละครับเป็นตัวไวรัสนะครับ ที่ทำให้ข้าวเราใบเหลืองนะครับแล้วก็ไม่กินปุ๋ยไม่เจริญเติบโต บางคนไม่เข้าใจว่า ไอตัวเล็กๆตัวเนี้ย มันทิ้งอะไรไว้มันก็ทิ้งไวรัสไว้ครับ ไวรัสตัวนี้ก็จะทำให้ข้าวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับบางคนไม่เข้าใจก็เอาปุ๋ยมาหว่านซ้ำ โดยที่ข้าวยังไม่ทันได้กินปุ๋ยเก่าที่เราหว่านไว้เลยเราเอาปุ๋ยมาหว่านปุ๊บ แล้วเราก็ไปเอายาอะไรไม่รู้มาฉีดแต่ดันยามันดีนะครับฆ่าได้คราวนี้ข้าวก็ไหลยาวงามยาวจนเกิดอาการเป็นลาหลุมหรือว่าเชื้อราหลุมแดกนะครับหนอนกอแล้วก็หนอนม้วนใบกินนะครับ ก็จึงทำให้เรา ได้ผลผลิตที่ต่ำลงนะครับแล้วก็ทำให้ผลผลิตที่เราได้เนี่ยแย่ลง สุดท้ายแล้วเราก็ไปโทษกันให้มั่วไปหมดนะครับว่าปุ๋ยนู่นไม่ดีปุ๋ยนี้ไม่ดีจริงๆมันดีหมดแหละครับแต่มันอยู่ที่ระบบการจัดการอยู่ที่ระบบที่ชาวนาเข้าใจว่า ข้าวเนี่ยเราโดนอะไรก็เหมือนที่บอกวิธีเช็คนะครับ นี่นะครับ เอามือกวาดลงไปนะครับกวาดลงไปงี้ มันจะบินหึงตัวเล็กๆนะครับกระโดดไปกระโดดมาบนใบข้าวบินนะครับมันจะกระโดดแล้วก็บินได้นะครับเนี่ยที่บินเนี่ย ตัวมันจะเล็กๆนั่นแหละครับ แล้วไอ้แมลงตัวเนี้ยมันไม่มีศัตรูนาข้าวตัวไหนนะครับที่ฆ่ามันได้ด้วยยกเว้นยานะครับยา ฆ่าแมลงอย่างเดียวที่ฆ่ามันได้ กับ2การทำให้ต้นข้าวแก่งแข็ง นะครับหรือว่าแตกกอไปในระดับที่มันแข็งแกร่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แมลงหวี่ก็จะทำลายไม่ได้นะครับถ้ากอมันแข็งอย่างเงี้ย เพราะว่า ตัวมันเล็กนะครับ ระบบปากมันหรือระบบการดูดน้ำเลี้ยงของมันเนี่ยไม่ได้แข็งแรงพอหรือว่าเข็มมันเนี่ยไม่แข็งแรงพอที่จะเจาะต้นข้าวที่ กระด้างหรือว่าแข็งได้นะครับ ส่วนเรื่องเพี้ยกระโดดเนี่ยทำไม มันถึงไม่ระบาดในดินแห้งแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่ามันมีพวกศัตรูในนาข้าวของมันนะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกกบเนี่ยไอ้นี่พวกกบตัวเล็กๆลูกกบลูกๆเนี่ยที่โดดเนี่ย มันจะช่วยกินเพี้ยที่อยู่ใต้ข้าวได้หมดแหละครับ เนี่ยนะครับใต้ข้าวทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยกินได้หมดแหละครับ ซึ่งทำให้ เพี้ยเนี่ยจะไม่ระบาดในลักษณะน้ำที่เฉาะแฉะหรือว่า น้ำที่ออกแห้ง แต่เราก็จะไปโดนเรื่องหนูเข้าทำลายนะครับหรือโดนเรื่องข้าวไม่สูงไม่เจริญเติบโตหรือว่าไม่สูงพอใจกับชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ อยากจะให้ข้าวสูงอ่ะ ก็ลองหล่อน้ำให้มันสูงขนาดนี้สิครับเนี่ยหล่อน้ำให้มันเยอะๆแล้วใช้น้ำเนี่ยในการควบคุมความสูงของต้นข้าว ข้าวก็จะสูงปกติ แต่ถ้า ท่านมองว่าข้าวไม่สูงก็เพราะว่าเราใส่น้ำเยอะไม่ได้นะครับในฤดูหนาวเรามีน้ำจำกัด การใส่น้ำเฉาะแฉะ ข้าวก็จะเดินกาบเดินกอดีนะครับเดินต้นเดินกอดีแต่ข้าวก็จะเลื่อนการออกรวงการเจริญเติบโตไปนะครับ แต่มันจะได้ลำต้นกอที่เยอะขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ ซึ่ง มันอยู่ที่มุมมองนะครับ ส่วนหว่านหนาหว่านบางผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับผมหว่านหนาข้าวก็เดินกอปกตินะครับ ส่วน หว่านหนาเนี่ยข้าวก็แตกกอได้ปกตินะครับขึ้นอยู่กับที่ระบบการจัดการอีกเช่นเคยนะครับว่าคุณเอาพวกแมลงปากดูดลงหรือเปล่า คุณใส่ปุ๋ยครบสูตรหรือเปล่า นะครับหรือคุณเลือกแต่จะให้ข้าวเจริญเติบโตสูงอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะครับ ผมก็ให้มุมมองแนวทางตามสิ่งที่ผม ให้ได้นะครับตามที่ผมเข้าใจนะครับ คุณเข้าใจในแบบไหนคุณก็ทำในแบบนั้น นะครับ ส่วนแนวทางการทำแต่ละท่านก็มีความรู้มีความแตกต่างที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ การใช้สารเคมีใช้อะไรก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องหนอนม้วนใบระยะนี้ยังไม่สำคัญนะครับหรือว่ายังไม่ได้น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า หนอนกอหรือหนอนม้วนใบเนี่ยมันจะมีตัวพาหะก็คือแค่ผีเสื้อนะครับผีเสื้อไม่มีหนอนม้วนใบหนอนกอก็จะไม่มี ตอนนี้หน้าฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2ประเภทนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับเพี้ยกระโดดจักจั่น แล้วก็ไลขาวหรือว่าวีขาวตัวเล็กๆนี่แหละครับจุดสำคัญที่มันน่ากลัวกว่าพวกผีเสื้อในระยะ45 วันเพราะว่าข้าวจะเกิดอาการไม่กินปุ๋ยแจ้กันนะครับในลักษณะดังกล่าวที่ผมพูดถึง แล้วผลผลิต มันก็จะไม่ได้ไม่ถึงเป้าเพราะว่า ข้าวขาดช่วงการกินปุ๋ยตอนที่พวกแมลงเหล่านี้ลงนะครับ ส่วนเรื่องหญ้ามัน จะพูดยังไงมัน ผมทำนาแปลงไหนผมก็ไม่มีหญ้าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมไปทำนาแปลงไหนไปทำอยู่ตรงไหน มันก็ไม่มีหญ้านะครับหาหญ้าไม่เจอเพราะว่า นาผมไม่มีหญ้าหรอกครับเปล่าครับ ผมใช้การหมักที่นานขึ้น ผมใช้การใส่ใจเรื่องการ ควบคุมน้ำใส่ใจเรื่อง ก่อนที่ผมจะใส่ปุ๋ยก่อนที่ผมจะทำอะไรกับข้าวก็แล้วแต่ ดินผมต้องเสมอ นะครับอย่างแรกที่ผมใส่ใจกับมันเลย ก่อนผมจะหว่านข้าวลงไปทุกเมล็ดในนาเนี่ยผมจะใส่ใจเรื่อง พื้นดินก่อนพื้นดินต้องเสมอเรียบเพราะว่าเมื่อดินเสมอเรียบ การบำรุงรักษา น้ำใส่เพื่อคุมหญ้าในครั้งแรกมันก็จะง่ายนะครับมันจะไม่วุ่นวายมันจะไม่เหนื่อย นะครับ สอง ผมจะไม่ใส่ปุ๋ย ก่อนที่ผมจะเอาน้ำควบคุมหญ้าได้นะครับผมจะไม่รีบใส่ปุ๋ยเร็วแบบนั้นเพราะว่าผมไม่อยากจะมาแก้ปัญหาเรื่อง หญ้านะครับในตอนหลังที่ว่าหญ้าล้นไร่ล้นนากันก็เพราะว่า ทุกท่านเนี่ย ใส่ อะไรครับใส่ปุ๋ยเร็วโดยที่ตนเองยังไม่ทันควบคุมน้ำได้เลยนะครับแต่ดันไปใส่ปุ๋ยที่เร็วเกินไปคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดปัญหาเรื่อง หญ้า เยอะกว่าข้าวนะครับ แล้วข้าวก็กินปุ๋ยไม่เต็มที่หญ้ากินมากกว่าอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ คุณก็พิจารณาเอานะครับผมพิจารณาตามสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับตามสิ่งที่ผมมองว่า มันใช่นะครับ ส่วนใครจะมองว่าใช่ไม่ใช่แล้วไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ข้าวจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับที่การจัดการตั้งแต่แรกนะครับ จนมาถึงระยะ ข้าวคุมน้ำได้นะครับแล้วก็เริ่มหว่านปุ๋ยรอบที่หนึ่งนี่แหละครับจุดสำคัญคือจุดนี้ เรื่องหญ้านะครับจะจบเรื่องหญ้า ต้องจบตอนนี้นะครับตอนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคือจบเรื่องหญ้านะครับ ส่วนเรื่องแมลงเรื่องเชื้อราหรือว่าเรื่องการบำรุงต้นข้าวให้แตกกอแล้วก็ได้ข้าวเยอะเนี่ย มันอยู่ที่ การจัดการตอนช่วง40แล้วก็60นะครับ วัน ตามนี้นะครับแล้วก็ระยะสุดท้ายก็คือระยะเริ่มออกรวงนะครับหรือว่าการอัดแป้งเข้าเมล็ดสำคัญตอนนี้อีกช่วงหนึ่ง นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคงไม่มีอะไรพูดมากมาย นะครับ ก็ให้ความรู้กันไปเท่าที่ให้ได้นะครับ จะเอาหมดให้หมดก็มันก็ให้ไปหมดแล้วได้ไปแค่นี้นะครับ ความรู้ใหม่ๆก็ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้เจอความรู้อะไรที่มันดีกว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้ความรู้ความเข้าใจตามสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ สักวันหนึ่งคง มีแนวทางมีวิธีทำที่ดีกว่านี้นะครับหรือว่าการทำนาลดต้นทุน ตรงใจชาวนามากกว่านี้นะครับ ผมให้ความรู้ตาม ผมทำนะครับผมไม่ได้ให้ความรู้ตามใจใครนะครับตามของผมทำเองเรียนรู้เองนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ